อ่ะพี่หมูนะครับเป็นคนที่เล่นแบบว่าไม่ต้องการที่จะจะเอาชนะนะครับผมก็คือแบบว่าเล่นเพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุกเพื่อ คำเตือนเหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป และควรปั่นจักรยานในการรับชมนะครับ กราบสวัสดีครับวัยรุ่นทั้งหลายนะครับพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับพี่หมูอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กัน อี พี ที่สิบแปดแล้วนะครับทุกคนอ่าก็กราบขอบคุณนะครับที่กันอยู่ด้วยกันมาถึง อี พี นี้นะครับผม ผมก็รู้สึกดีใจมากเลยนะครับผมที่มาอยู่ อี พี นี้ครับ อี พี นี้เนี่ยครับผมขออนุญาตเล่นเกมซุนหงอคงนะครับผม ก็เรียกซุนหงอคงปะหรือว่า ลิงจ๋อหรือว่าอะไร ซุนหงอคงดีกว่านะครับมันเป็นเกมแบบว่า แห้งเกียร์เออแห้งเกียร์นึกออกเลยแห้งเกียร์ นะครับผมอ่าผมเล่น bet สามสิบบาทนะครับมาดูกันว่า มันจะมีอะไรว้าวไหมทำให้ผมว้าวไหมนะครับอ้าวมาแล้วครับฟรี free spin หรือเปล่า free spin หรือเปล่าครับทุกคนดูเนี่ยถ้ามันชะลออย่างเงี้ยได้แน่นอนนะครับผมมาแล้วครับ นี่นะครับผมหมุนไฟแปดครั้งนะครับ อ่า ครับเราก็มาดูกันนะครับผม ว่าแปดครั้งมันจะได้เท่าไหร่นะครับปั่นแป๊บเดียวเองอะ แป๊บเดียวเองเหรอ ได้ free game แล้วนะเนี่ย นะครับ ก็ เรามาดูกันนะครับผมว่า จะเกิดอะไรขึ้นไหมนะครับแล้วมันทำให้ผมว้าวหรือเปล่านะ ตอนนี้นะครับผมได้มาเท่าไหร่ครับเนี่ยโอ้ยังได้น้อยอยู่นะครับ ปีปีเรายังเหลืออีกห้าครั้งครับทุกคน เนี่ยเอาห้าครั้งเราคิดอะไรมาครับ ไปต่อครับไปกันต่อนะครับผม วิ่งนะครับโอ้โหสุดยอดไปเลยครับร้อยแปดสิบห้าบาทนะครับเมื่อกี้ ยังไม่มีอะไรครับยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นยังไม่มี ไม่มีอะไรจริงๆนะอ่านะครับผม ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้พี่หมูด้วยนะครับผมเพื่อที่เป็นกำลังใจในการทำคลิป อี พี ต่อๆไปนะครับอาจจะมีเป็นร้อย อี พี ก็ได้นะครับก็อยากให้อยู่เข้ามาเป็นรู้จักกันก่อนหรือเป็นครอบครัวเดียวกันก่อนนะครับผม อ่ะพี่หมูนะครับเป็นคนที่เล่นแบบว่าไม่ต้องการที่จะจะเอาชนะนะครับผมก็คือแบบว่าเล่นเพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุกเพื่อความเฮฮาของทุกๆคนนะครับแค่เห็นทุกคนชอบคลิปผมหัวเราะในคลิปผมผมก็ดีใจแล้วครับผมไม่ต้องการอะไรเลย นะครับใครที่นะครับอ่าที่ติดตามอยู่ก็เคยร่วมกิจกรรมด้วยกันมาเนาะก็ ก็มีคนได้รางวัลไปนะครับ ก็ดีใจกับคนที่ได้นะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้นะครับ ก็อย่าเพิ่งน้อยเนื้อต่ำใจไปนะครับผม เดี๋ยวพี่หมูจะเข้ามาจัดกิจกรรมอีกครับ เอาให้มันแบบฮือฮามากกว่านี้เลยครับผมเล่นจริงแจกจริงเลยอย่างนี้ดีกว่าไหมเออนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ พอดีช่วงนี้ไม่ค่อยว่างนะครับ ผมก็งานยุ่งๆนะครับ ก็เลยไม่ได้มาจัดกิจกรรมสนุกๆเลยนะครับผม อ่านะครับ ส่วนใครนะครับที่ ที่อยากจะเล่นนะครับ แต่ว่าไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับ พี่หมูแนะนำให้ไปศึกษามาก่อนนะครับ ไปดูคลิปพี่หมูว่าเออพี่หมูเกมนี้มันเป็นงี้ อันนี้เป็นงี้นะครับ ก็ลองไปศึกษาดูก่อนนะครับ เพราะว่าแต่ละอย่างมันก็ต้องใช้ ประสบการณ์แล้วก็เคยผ่านมานะครับ เพราะว่าเกมพวกนี้มันเล่นจริงเสียเงินจริงนะครับ ผมเราอยู่กันโลกความจริงนะครับ ไม่ใช่โลกหลอกลวงนะครับ ผม อ่านะ ส่วนใครที่อยากจะเล่นหาเว็บดีๆเล่นอยู่นะครับ คนที่เคยเล่นแล้วยังกำลังหาเว็บดีๆเล่นนะครับ พี่หมูก็แนะนำลิงก์ใต้คลิปเลยครับผมก็ลองไปหาสมัครกันได้นะครับ ฝากขั้นต่ำหนึ่งบาทนะครับ ฝากถอนไม่มีขั้นต่ำนะครับผมอ่าหนึ่งบาทพี่ก็ฝากได้หรือว่าน้องๆเยาวชนหลายๆแหละนะครับอ่าต้องบรรลุนิติภาวะก่อนนะ ต้องยี่สิบอ่ะ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบนะครับอ่าอยากเล่นเล่นได้เลยครับผมพี่หมูไม่บังคับนะครับ อ่าใครอาจไม่แน่ดวงขึ้นทางนี้หรือเปล่านะครับผมส่วนใครนะครับที่ ติดตามพี่หมูอยู่ก็กราบขอบคุณนะครับที่ ติดตามผมนะครับ อ่ะเรามาเข้าเรื่องกันต่อครับผมตอนนี้เราจะมีอะไรว้าวไหมมันทำให้เรารู้สึกว้าวเปล่าเออ นะครับคือตอนนี้ก็ง่วงนะครับผมล่าสุดนะครับอยากจะนอนมากเลยนะครับผม อ่ะนะครับรู้สึกง่วงนะครับ ตอนนี้ง่วง แอร์ก็ร้อนนะครับ ไม่รู้เป็นไรเปิดแอร์ร้อนร้อน นะครับ ง่วงแล้วครับผมตอนนี้ง่วงจะหลับแล้วพี่หมูจะหลับแล้วครับผม หรือเล่นเกมอะไรมันก็ไม่ใช่ครับ ทุกคนคือมันไม่ใช่ทางผมมาทางผมต้อง slot นะครับ รู้จักปะ slot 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 นะครับผมยังไงก็ต้องเป็นเกม slot เท่านั้นนะครับ ถ้าผมจะเล่นนะบอกไว้ก่อนเลย ผมเกมอื่นผมเล่นไม่เป็นครับ ผมเกม slot ผมแค่ปั่นๆนะครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยครับผม กวนตีนไหมเออหลายๆคนคิดอะไอ้เชี่ยไม่กวนส้นตีนจังหวะนู่นนี่นั่นนะผมรู้ว่าพวกพี่หรือว่าน้องๆเยาวชนไหนก็ต้องคิดอย่างนี้แหละเออแต่ผมชอบครับมันเป็นตัวของผมเองนะครับ ผมไม่ได้เป็นตามใครนะครับ ผมผมเป็นตัวของผมเองนะผมชอบแบบไหนก็ผมชอบแบบนี้ครับ ใครทำไมผมครับเพราะผมไม่ได้บังคับนะครับ ให้มาชอบผมนะแต่ผมก็แบบว่า ผมทำอะไรให้ทุกคนยิ้มได้ขำได้ ผมแค่นี้ผมดีใจแล้วครับ ผมไม่จำเป็นต้องผมต้องเล่น slot ให้มันชนะนะครับ แค่นี้ผมเห็นพวกพี่ๆยิ้มได้ขำได้ ก็ดีใจแล้วครับผมนะ ครั้งหน้านะครับ อี พี ไหนนะครับถ้าพี่หมูจัดกิจกรรมนะครับก็ เดี๋ยวพี่หมูจะบอกล่วงหน้าแล้วกันนะครับแต่ช่วงนี้พี่หมูไม่ว่างเลยนะครับช่วงนี้งานยุ่งมากเลย ไม่ได้นอนเลยครับผมง่วงนอนอีกแล้วนะครับตอนนี้ทำคลิปด้วยง่วงนอนด้วยนะครับคนดูก็คงจะหาวตามผมแล้วแหละอืม เอ้ยทำไมมึงง่วงบ่อยจังวะอะไรอย่างงี้นะครับทุกคนนะ อ่ะไม่เป็นไรครับเรามาดูกันต่อครับว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่ามันจะมีหรือเปล่านะครับทุกคนมันมีหรือเปล่ามีหรือเปล่า ครับเรียบร้อยครับหมุนไฟอีกแปดครั้งครับผมขอบคุณครับ ลองเล่นเกม slot ช่างนั้นนะครับผม slot นี่ มีเกมที่เล่นง่ายนะครับปั่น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 เท่านั้นเองครับ อ่ะมาดูกันนะครับ มีอะไรให้เซอร์ไพรส์หรือเปล่านะครับทุกคนเรามาดูกันนะโอ้โหอะไรครับนี่เอาเอาพระเจ้าสองร้อยสิบบาทนะครับก็ดีใจ ดีใจไว้ก่อนนะครับทุกคน แล้วครับผมก็ประมาณนี้นะครับคือล่าสุดง่วง ไม่ใช่นะครับง่วงนะครับผม ไม่ใช่เลยเลยคือง่วงนะครับสรุปง่ายๆคือง่วงนั่นแหละง่วงอยากจะนอนแล้วครับผมตอนนี้นะ อยากนอนมากเลยนะครับผมแต่ว่าผมห่วงทำคลิปนะครับผมอยากทำคลิปให้พวกพี่ๆเยาวชนได้ดูกันนะครับจะได้แบบเออติดตามตั้งนานทำไมไม่ลงคลิปเลยนะครับก็ นี่นะครับพี่หมูก็จัดให้แล้วนะครับผม ส่วนกิจกรรมนะครับเดี๋ยวพี่หมูว่างวันไหนนะครับเดี๋ยวพี่หมูจะแจ้งไป อีกทีนะครับผมก็อย่าลืม มีติดตามทาง Facebook Fanpage Facebook Twitter ไอ จี TikTok แล้วก็ Facebook นะครับผมก็เข้ามาติดตามกันได้หรือว่าติดต่อกันได้นะครับอย่าลืมไลน์นะครับผมพี่หมูก็มีไลน์นะครับก็แอดเข้ามาพูดคุยเล่นกันได้นะครับผมช่วงนี้พี่หมูเหงามากเลยนะครับโอ้สุดยอดเลยครับเก้าร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับทุกคน นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับทุกคนโอ้รับเงินรางวัลนี้ครับรออะไรกันวันนี้นะครับผม นี่นะครับเก้าร้อยห้าสิบเก้าบาท โอ้ ไม่ได้ปินนะครับทุกคน ก็ถือว่าเกมนี้เป็นเกมที่น่าเล่นอีกเกมหนึ่งนะครับผมภาพสวยนะครับแล้วก็ พูดถึงว่าโบนัสแตกดีไหมมันก็ ก็ดีนะครับก็จัดว่าดีอันดับหนึ่งอ่ะนะครับผมว่า คือก็ ก็ดีครับจัดว่าอยู่ในดีขั้นเกรด A นะครับผมก็ส่วนใครที่อยากเล่นเกมนี้นะครับก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับผมลองไปหาเล่นกันได้ที่ค่าย PG นะครับผม วันนี้นะครับ อ่าพี่หมูก็ ประมาณนี้นะครับเรื่องราวพี่หมูใน อี พี ที่สิบแปดนะครับวันนี้นะครับพี่หมูก็ต้องบอกว่าขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้พี่หมูด้วยนะครับบ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe และกดระฆังแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปของเรานะครับ